2022 กับธีม Metaverse ค่ะ แฟชั่นโชว์นี่นะ แต่ละคนจัดเต็มจริง ๆ แล้วเรื่องเดินแบบ โอ้โห
โอ้โห
อยู่ในสายเลือดก็ว่าได้
คุณยูโร
นี่ไงนี่น้องเกรซนะคะมีหลายคนนะทั้งน้องเข้มหัสวี
<laughs> ครับ
น้องยูโรยศวรรธน์น้องภูมิเกียรติภูมินะคะ นี่สาวเกรซพัชชิตานะคะ เดี๋ยวมีน้องแพรวเชอร์มาวีด้วยนี่ไง
เอ้ยลุคมาดามเวอร์
เดินมาแบบ เป็นไงฟาดสับมากนี
เอาเซ เป็นลุคที่เราไม่ค่อยเห็นแพรวในลุคนี้นะฮะที่สำคัญยังมีคุณโก้วศินด้วยไม่มาอ่านข่าวเที่ยงบันเทิงสดแล้วไปไหนไปรับจ็อบเป็นพิธีกรของงานจ้าเอาเซคอยเดินนะฮะสร้างความวุ่นวายในงานนี้อยู่
่ โอ้ <laughs> สร้างความวุ่นวายอยู่สดใสสดใสน่ารักเนาะน่ารักน่ารัก
เฮ้ยหล่อเนาะ ดูดิโอ้โหสุดยอดมากอ่ะอีกสองสาวฮะเปรี้ยวทัศนียาแล้วก็กุ๊กกิ๊กกชกรอันเนี้ยไม่ได้มาเดินแบบแต่แต่งตัวนึกว่าจะขึ้นเดินเองนะฮะ
โอ้โห แซ่บมากอ่ะ
มาร่วมชมแฟชั่นโชว์นะฮะแหมบอกเลยว่าชุดจัดเต็มมากๆเลยนะครับผมคือรวมตัวกันเยอะขนาดนี้ความวุ่นวายก็ต้องเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะเมื่อวานในกรุงเทพมหานครเรานะฮะคุณผู้ชมรถติดมาก
ค่ะ
ทีมข่าวเรานะเดินจากแยกอโศกไปเอ็มควอเทียร์พี่ปุ้มคิดดู
ค่ะ จริงเหรอ
ไปเลยนี่น้องตั๊กอังคณานะฮะแบกกล้องกับช่างภาพเดินไปมาเก็บภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยความวุ่นวายก็ต้องเกิดขึ้นแน่นอนนะครับผมอาจจะวุ่นวายขนาดไหนตามไปชมกันหน่อยครับ
ค่ะ ดูสิ
ผมบอกเลยนะผมไม่ได้เดินแบบมาแบบ3 ปีกว่าแล้ว ไม่รู้ผมยิ้มอย่างเดียวอะ ผมรู้ว่าตรงไปอย่างเดียวต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายอยู่ในใจมีแต่เลี้ยวซ้าย
ดีๆทั้งนั้นเลย
ดีใช่ แต่วันนี้มีแต่ดีๆทั้งนั้นเลยครับ
มันหนักฝั่งเดียวฝั่งนู้นนั่งฝั่งนู้นนั่งเขาเดินด้วยกันเลย
อ่ะ วันนี้ดีๆทั้งนั้นไหมวะน้อง
ก็ดีๆทั้งนั้นอะไรฮะ เป็น biker จริงๆทีแรกเขาบอกให้เดินนี่เรากำลังบอกเขาว่าเดี๋ยวเราจะขับบิ๊กไบค์ขึ้นนะ แต่เขาไม่ให้ห้ามเอาไว้ก่อน
สนุกสนานดีค่ะ ก็นี่คือถ้าเกิดเล่นบอลลูนสีก็คือชนะไปเลยนะคนนี้
สนุกดีพี่แพรวเดินออกไหม
อะไรอะไร
มันล้อเลียน
คะ
เราก็ดูจอมอนิเตอร์อยู่ด้านหลังอ่ะคนอื่นเดินออกไปก็เดินออกไปงี้ใช่ไหมพี่แพรวเดินมา
ก็สนุกก็เจอเพื่อนๆนางแบบแบบเยอะมากเหมือนแบบได้รำลึกความหลัง
สนุกมากครับ ส่งให้นี่ขายของเต็มที่นี่ถ่าย story เต็มสูบ
ฝากทุกคนนะครับแต่ละคนก็มีความน่ารักในชุดในรูปแบบของงานที่เขาจัดให้นะครับหล่อสวยมากครับสวัสดีครับ
เอาสิ
เดี๋ยวนะแล้วพี่เดี๋ยววุ่นวายแล้วพี่ก็รอเอ๊ะเข้มจะพูดอะไรไหมเข้มทักทายเพื่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
วุ่นวายไหม บอกไม้บอกมือไม่น่าชุดเปรี้ยวแซ่บมากเลยเนาะ
<laughs>
นะฮะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้พัก